ส่วนใหญ่แล้วคนที่ทาครีมกันแดดแล้วมีขุยมักจะเกิดในคนที่มีผิวแห้งค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะหมอจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมทาครีมกันแดดแล้วถึงมีขุยนะคะ เวลาที่เราทาครีมกันแดดแล้วมีขุยเนี่ยเกิดได้จาก 3 สาเหตุหลักๆ ด้วยกันนะคะ 1 ก็คือสภาพผิว ส่วนใหญ่แล้วคนที่ทาครีมกันแดดแล้วมีขุยมักจะเกิดในคนที่มีผิวแห้งค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือให้ทามอยส์เจอไรเซอร์ลงไปก่อน แล้วปล่อยให้ซึมสักครู่แล้วจึงทาครีมกันแดดค่ะ หรืออีกวิธีก็คือให้ไปเปลี่ยนครีมกันแดดที่เหมาะสมกับสภาพผิวของตัวเองค่ะ โดยคนที่ผิวมันอาจจะเลือกใช้ครีมกันแดดที่เป็นเนื้อเซรั่มหรือโลชั่น ส่วนในคนที่ผิวแห้งก็ควรจะใช้เป็นครีมกันแดดที่เป็นชนิดครีมค่ะ สาเหตุที่ 2 ก็คือการที่ครีมกันแดดของเราไปมีปฏิกิริยากับครีมที่เราทาลงไปก่อนหน้านั้น ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดกับครีมที่มีคุณสมบัติเป็นฟิล์มเคลือบผิว หรือในกลุ่มที่เป็น silicone base ค่ะ หรือในกลุ่มที่เป็นผสมผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิว เพราะฉะนั้นทางนี้อาจจะแก้ได้โดยการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ที่ทาลงไปก่อนที่เราจะทาครีมกันแดด เลือกในกลุ่มที่ไม่ใช่ silicone base ค่ะ โดยอาจจะหันมาใช้กลุ่มที่เป็น water base แทนค่ะ แต่ถ้าใครซื้อมาแล้วไม่จำเป็นต้องทิ้งเราก็อาจจะเปลี่ยน silicone base ครีมตัวนั้นไปทาในเวลาอื่นแทน เช่นตอนเย็นหรือก่อนนอนเป็นต้นค่ะ เลือกสกินแคร์ที่มีเนื้อบางเบา เช่นกลุ่มที่เป็นเซรั่มหรือ essence เพราะสกินแคร์กลุ่มที่มีเนื้อหนักๆ เช่นตัวที่เป็นครีมก็อาจจะทำให้ครีมกันแดดซึมลงได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ และหลีกเลี่ยงการทาผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวในตอนเช้าก่อนทาครีมกันแดดค่ะ ถ้าหากเราปรับ 2 ข้อแรกแล้วยังทาครีมกันแดดแล้วมีขุยอยู่ ลองมาเช็คดูนะคะว่ามีข้อ 3 ที่ยังเป็นปัจจัยทำให้การทาครีมกันแดดของเราแล้วยังมีขุยอยู่ นั่นก็คือ สภาพผิวของเราเองที่ยังมีสิ่งสกปรกปกคลุมผิว หรือเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วอยู่ด้านบนค่ะ ซึ่งสาเหตุนี้อาจจะเกิดได้จากการที่เราล้างหน้าไม่สะอาด หรือการที่ไม่ค่อยได้ผลัดเซลล์ผิวค่ะ วิธีแก้คือควรล้างหน้าให้ถูกวิธี ล้างหน้าให้สะอาด กรณีที่ใช้ครีมกันแดด หรือผลิตภัณฑ์แต่งหน้าชนิดกันน้ำแล้วยังรู้สึกว่าล้างหน้าไม่สะอาด ก็ควรจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอาง หรือล้างครีมกันแดดด้วยค่ะ และแนะนำให้ผลัดเซลล์ผิว 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยอาจจะใช้เป็น glycolic acid อ่อนๆ ก็ได้ค่ะ หากใครมีวิธีการทาครีมกันแดดแล้วไม่เกิดขุย ก็ลองคอมเมนต์และแชร์วิธีอื่นๆ มาให้เพื่อนๆลองดูกันนะคะ ในแต่ละคนอาจจะเกิดจากปัจจัยไม่เหมือนกัน บางคนทาแล้วไม่เกิดขุย แต่บางคนทาแล้วเกิดขุย อย่าลืมนะคะว่าครีมกันแดดไม่ได้ผิดอะไร ผิวเราก็ไม่ได้ผิดอะไร เพียงแค่ต้องเลือกใช้และปรับวิธีการให้เหมาะสมกับผิว อย่าลืมนะคะว่าครีมกันแดดไม่ได้ผิดอะไร ผิวเราก็ไม่ได้ผิดอะไร เพียงแค่ต้องเลือกใช้และปรับวิธีการให้เหมาะสมกับผิวตัวเองค่ะ